สวัสดีค่ะ เชิญทุกท่านออกกำลังกายด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสำหรับวันนี้จะเป็นท่านั่งหรือยืนก็ได้นะคะ ค่ะ พร้อมนะคะ ท่าเตรียมค่ะ นั่งตัวตรง วางขากว้างประมาณ1ช่วงไหล่ แขนวางข้างลำตัว วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึก กลั้นหายใจเล็กน้อย ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พร้อมลดแขนลงข้างลำตัว วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึก กลั้นไว้เล็กน้อย ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พร้อมลดแขนลงข้างลำตัว วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึก กลั้นไว้เล็กน้อย ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พร้อมลดแขนลงข้างลำตัวนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่1นะคะ คือท่ายืดกล้ามเนื้อต้นคอบริเวณด้านข้างนะคะ พร้อมนะคะ กางแขนซ้ายขึ้นระดับไหล่นะคะ ใช้มือขวาจับศีรษะทางด้านซ้าย ดึงให้ศีรษะเอียงมาทางขวา พอรู้สึกตึงต้นคอด้านซ้าย นับ 1 2 3 4 5 ลดแขนลง ข้างลำตัวจะรู้สึกว่าตึงต้นคอขึ้นอีกเล็กน้อย นับ 1 2 3 4 5 กลับสู่ท่าเตรียมค่ะ กางแขนขวาระดับไหล่นะคะ มือซ้ายจับศีรษะด้านขวา ดึงให้ศีรษะเอียงมาทางซ้าย พอรู้สึกตึงต้นคอด้านขวา นับ 1 2 3 4 5 ลดแขนขวาลงข้างลำตัว จะรู้สึกตึงต้นคอขึ้นอีกเล็กน้อย นับ 1 2 3 4 5 ค่ะ กลับสู่ท่าเตรียมค่ะ ต่อไปยืดกล้ามเนื้อคอด้านหลังนะคะ ประสานมือที่ท้ายทอยนะคะ ก้มคอลำตัวตรง ใช้มือกดท้ายทอย พอรู้สึกตึงต้นคอด้านหลัง นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ กลับสู่ท่าเตรียมค่ะ ต่อไปยืดกล้ามเนื้อคอด้านหน้า ประสานมือวางที่หน้าผาก หงายศีรษะไปด้านหลัง ลำตัวตรง ใช้มือกดหน้าผาก พอรู้สึกตึงต้นคอด้านหน้า นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะท่าต่อไปนะคะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อรอบไหล่นะคะ เริ่มด้วยกล้ามเนื้อไหล่ด้านหลังนะคะ วาดแขนซ้ายมาทางขวานะคะใช้มือขวาจับศอกซ้ายดึงเข้าหาลำตัวพอรู้สึกตึง ไหล่ด้านหลังนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะต่อไปนะคะ วาดแขนขวาไปทางซ้ายใช้มือซ้ายจับข้อศอกขวา ดึงเข้าหาลำตัวพอรู้สึกตึงไหล่ด้านหลังนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะท่าต่อไปนะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณสะบักนะคะ ตั้งศอกซ้ายขึ้นค่ะ ใช้มือขวาดึงศอกซ้ายตั้งชิดใบหูซ้ายมากขึ้นจนรู้สึกตึงสะบักซ้ายนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะกลับสู่ท่าเตรียมค่ะต่อไปตั้งศอกขวาขึ้น ใช้มือซ้ายดึงศอกขวาตั้งชิดใบหูขวา มากขึ้นจนรู้สึกตึงสะบักขวา นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะกลับสู่ท่าเตรียมค่ะ ต่อไปยืดกล้ามเนื้อไหล่นะคะ ยกมือสองข้างจับไหล่ ยกไหล่ทั้งสองข้างขึ้นหมุนไปข้างหน้านับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะหมุนกลับหลังค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะท่าต่อไปนะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนนะคะเหยียดแขนขวาไปข้างหน้าให้ตึงค่ะ มือซ้ายดันนิ้วขวาเข้าหาลำตัว นะคะแขนทั้งสองข้างตึงนะคะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะหงายฝ่ามือข้างขวา ค่ะ กดนิ้วลงค่ะนับ 1 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ เปลี่ยนแขนนะคะ ต่อไปเป็นแขนซ้ายเหยียดไปข้างหน้าค่ะ ใช้มือขวาดึงนิ้วซ้ายเข้าหาตัวค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ หงายฝ่ามือข้างซ้าย กดนิ้วลงค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ กลับสู่ท่าเตรียมนะคะ ต่อไปเป็นการยืดกล้ามเนื้อลำตัวนะคะ ลำตัวตรง วางขากว้างประมาณ1ช่วงไหล่นะคะ ประสานมือเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจลึกกลั้นไว้เล็กน้อย ค่อยผ่อนลมหายใจออกช้าๆ กลับสู่ท่าเตรียมอีกครั้งนะคะ ประสานมือเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึก กลั้นไว้เล็กน้อย ค่อยผ่อนลมหายใจออก พร้อมเอียงตัวไปทางขวาจนรู้สึกตึงสีข้างด้านซ้ายพอควร นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ กลับสู่ท่าเตรียมค่ะ ประสานมือเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึกอีกครั้ง กลั้นไว้เล็กน้อย ผ่อนลมหายใจออก พร้อมเอียงตัวไปทางซ้ายจนรู้สึกตึงสีข้างด้านขวา นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ กลับสู่ท่าเตรียมค่ะ ประสานมือเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึก กลั้นไว้เล็กน้อย ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พร้อมเหยียดแขน ก้มตัวไปข้างหน้า ให้ลำตัวขนานกับพื้น นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ กลับสู่ท่าเตรียมค่ะ ประสานมือด้านหลัง หายใจเข้าลึก แบะไหล่สองข้าง เงยหน้ากลั้นหายใจเล็กน้อย ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ กลับสู่ท่าเตรียมนะคะ ต่อไปค่ะท่ายืดกล้ามเนื้อขานะคะ นั่งตัวตรงไม่พิงพนักเก้าอี้ วางเท้าซ้ายราบเต็มฝ่าเท้า เหยียดขาขวาไปข้างหน้าให้ตึง กระดกปลายเท้าขวาขึ้น พร้อมชูแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ก้มตัวลงช้าๆ ให้ปลายมือสองข้างแตะปลายเท้าขวาพอรู้สึกตึงขาและตึงหลัง นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ กลับสู่ท่าเตรียมค่ะ วางเท้าขวาราบเต็มฝ่าเท้า เหยียดขาซ้ายไปข้างหน้าให้ตึง กระดกปลายเท้าซ้ายขึ้น พร้อมชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ ก้มตัวลงช้าๆ ปลายมือสองข้าง แตะปลายเท้าซ้าย พอรู้สึกตึงหลังและตึงขา นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าจบนะคะ ท่าเตรียมนะคะ พร้อมนะคะ นั่งตัวตรงค่ะ วางขากว้างประมาณ1ช่วงไหล่นะคะ แขนวางข้างลำตัว วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึก กลั้นไว้เล็กน้อย ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พร้อมลดแขนลงข้างลำตัว วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึก กลั้นไว้เล็กน้อย ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พร้อมลดแขนลงข้างลำตัว วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึก กลั้นไว้เล็กน้อย ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พร้อมลดแขนข้างลำตัวนะคะ เป็นไงคะ รู้สึกสดชื่นขึ้นไหมคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ